ดูดวงชาวราศีเมถุน ถ้าถูกรางวัลที่1ให้เงียบมากสุดๆ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เหมือนกับบุญที่ท่านเคยสร้างมาเบิกบุญมาใช้จนหมดนะครับ ท่านเคยเจอหรือไม่คนที่เบิกบุญมาใช้จนหมดอ่ะเป็นยังไงครับ บุญหมดแปลว่าอะไรครับ เทวดาไม่อยู่ด้วยก็คือหมดมาลายหายไปสิ้นชีวิตจะหาไม่นะครับ ในโชคชะตาของคนที่ออกข่าวหน้าหนึ่งเยอะแยะล่ำไป คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ใช้เงินนะครับผมเขาไม่ยอมให้ใช้นะ ไม่ยอมให้เสวยสุขนะครับ เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุนเราก็ต้องดูดวงชะตาว่าท่านนะมีบุญมากแค่ไหน ถ้าท่านเบิกบุญมาแล้วนะผมให้เงียบไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบนบานศาลกล่าวขอร้องนะครับ ท่านคิดรู้เหรอว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาไม่อยากให้ ถ้าท่านมีบุญ แต่ให้ไปแล้วเนี่ย เบิกบุญไปใช้เนี่ย บุญมันหมดนะครับผมมันก็เรียบร้อยก็ไม่ได้ใช้เงินอยู่ดี แล้วเจ้าพ่อเจ้าแม่จะให้ได้ไงนะครับผมท่านก็บอกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่แม่นละทีเนี้ยไม่เห็นให้เลย ก็ให้แล้วบุญเองหมด เองเอาไหมครับผมเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับผมสิ่งต่างๆที่เขาเล่าต่อกันมา ชาวราศีเมถุนตกตำแหน่งอะไรครับ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญ ก็แปลว่าท่านมีโชค มีลาภ มีเงินทอง มีบุญเก่า มีเยอะแยะมากมาย เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิด แต่ยังไงก็แล้วแต่เจ้ากรรมนายเวรมีไหม มีตกตำแหน่งดาบสองไขว้ มีทั้งสองทิศสองทาง เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ให้ท่านตกตำแหน่งชาลอตให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารตกตำแหน่งจัสติกนะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเฮลั่นรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งท่านก็ต้องเงียบและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนกลัวกลัวอะไรครับกลัวที่จะรวย กลัวที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้านกลัวที่จะประสบความสำเร็จนับสองเหรียญบังเกิดขึ้นสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในชะตาชีวิตนะผมท่านอาจจะได้รับตำแหน่งเหรียญทอง โอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนจันทราเข้ามาชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาของท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีท่านเงียบมากที่สุดนะจะได้รวยรวยรวย72 ล้านทำไมจะไม่ได้อย่าดูถูกดวงชะตาตัวเอง บางคนชอบดูถูกดวงชะตาตัวเองว่าข้าพเจ้าไม่รวยข้าพเจ้าไม่มีทาง อย่าดูถูกครับ นะครับเห็นมานักต่อนักแล้วนะครับผมแต่ว่าให้เงียบเอาไว้ นับ security เมื่อวานยังเป็นยามอยู่เลยวันนี้ถูกรางวัลที่1นะเมื่อวานยังถูพื้นอยู่เลยป้าข้างบ้าน วันนี้ถูกรางวัลที่1แต่ยังไงก็แล้วแต่ถูกแล้วมันต้องเงียบเพราะว่าถูกไม่เงียบลูกหลานดึงเอาไปใช้หมด ครับผมอันนั้นคือ1ประเด็น แต่ว่าอีก1ประเด็นคือสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับ เข้ามาจัดหนักจัดเต็มชีวิตพังพินาศเลยเพราะฉะนั้นต้องเงียบแอบกินแอบใช้ทนไม่ได้เลยยังไงแอบหัวเราะอยู่ภายในใจฮิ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 ฉันมีเงินล้าน ต้องหัวเราะอยู่ในภายในใจครับนะครับท่านหัวเราะอยู่ภายในใจมีความสุขกว่าเยอะจะโชว์ออกมาทำไม ครับผมเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีขอให้ท่านนะครับมีแจ็คพอตร่ำรวยขอให้ท่านรวยรวยรวย นะครับชาวราศีเมถุนจัดหนักจัดเต็มถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks กด Super Sticker นะครับผมรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ราศีเมถุน เป็นราศีที่มีความฉลาดคล่องแคล่ว และมีความสามารถในการปรับตัวสูงในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆในหลายด้านของชีวิต ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นในหน้าที่การงานดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และมีไหวพริบในการแก้ปัญหาได้ดีเป็นพิเศษ 1. โอกาสใหม่ๆ คุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงาน เช่นโปรเจกต์พิเศษ หรือการได้ร่วมงานกับทีมใหม่ ใช้ความสามารถในการสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เต็มที่เพื่อสร้างผลงานที่โดดเด่น 2. การเรียนรู้และพัฒนาทักษะ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ การเข้าร่วมอบรม หรือสัมมนาจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเปิดโอกาสในการสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพ 3. การทำงานร่วมกับผู้อื่น ทักษะการทำงานเป็นทีมของคุณจะมีบทบาทสำคัญในเดือนนี้ พยายามเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตรการร่วมมือกัน จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ 4. การจัดการความเครียด แม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่คุณอาจรู้สึกเครียดหรือกดดัน จากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นให้ความสำคัญกับการจัดการความเครียด และการรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว 5. การสื่อสารในที่ทำงาน ใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณให้เป็นประโยชน์ ในที่ทำงานการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือการเจรจาต่อรอง จะเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ระวังการพูดหรือสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีเมถุนจะมีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดี จะส่งอิทธิพล ด้านบวกต่อการเงินของคุณแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วย 1. โอกาสในการเพิ่มรายได้ คุณอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ไม่ว่าจะเป็นจากการเลื่อนตำแหน่งการได้รับโบนัส หรือการมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มเติม 2. การบริหารจัดการการเงิน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณพิจารณาการจัดสรรงบประมาณใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของคุณ 3. การลงทุน มีโอกาสที่ดีในการลงทุนแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ ถึงปานกลางอาจเหมาะสมกับคุณในช่วงนี้ 4. การควบคุมการใช้จ่าย ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนความอยากได้อยากมีอาจทำให้คุณใช้จ่ายเกินตัวพยายามแยกแยะระหว่างความต้องการและความจำเป็น 5. การวางแผนระยะยาว ใช้เวลานี้ในการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการออมเพื่อเกษียณ หรือการวางแผนภาษีการมองการไกลจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งเสริมด้านการศึกษาและการสื่อสาร 1. ความกระตือรือร้นในการเรียน คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจและกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้นใช้พลังงานเชิงบวกนี้ในการทุ่มเทกับการศึกษา และการทำความเข้าใจเนื้อหาใหม่ๆ 2. ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะอยู่ในระดับสูง ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำงานวิจัยการเขียนเรียงความหรือการทำโปรเจกต์ต่างๆ อย่ากลัวที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ 3. การสื่อสารและการนำเสนอ ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณจะโดดเด่นในเดือนนี้ทำให้คุณมีความได้เปรียบในการนำเสนองานหรือการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนใช้โอกาสนี้ในการแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนไอเดียกับเพื่อนร่วมชั้น 4. การจัดการเวลา แม้จะมีพลังงานและแรงบันดาลใจมาก แต่ต้องระวังการกระจายความสนใจไปหลายเรื่องฝึกฝนทักษะการจัดการเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงาน เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. การเรียนรู้นอกห้องเรียน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสวงความรู้นอกห้องเรียน เช่น การเข้าร่วมสัมมนาการอ่านหนังสือนอกหลักสูตร หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ผ่านคอร์สออนไลน์การเปิดกว้างทางความคิดจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทาย 1. การสื่อสารทางการตลาด ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในการทำการตลาดและการขาย ใช้ความสามารถนี้ในการสร้างแคมเปญโฆษณาที่น่าสนใจหรือการนำเสนอสินค้าให้กับลูกค้า 2. การปรับตัวกับตลาด ความสามารถในการปรับตัวของคุณจะช่วยให้คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ดีติดตามเทรนด์ใหม่ๆ และปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า 3. การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าการสื่อสารที่จริงใจ และการให้บริการที่ประทับใจจะช่วยสร้างฐานลูกค้าที่ภักดี 4. การจัดการสต็อกสินค้า ระวังปัญหาเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าอาจมีความผันผวน ในห่วงโซ่อุปทานวางแผนล่วงหน้า และมีแผนสำรองเพื่อรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิด 5. การทำการตลาดออนไลน์ เน้นการทำการตลาดออนไลน์มากขึ้น ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจบนสื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ 6. การจัดโปรโมชั่น พิจารณาการจัดโปรโมชั่น หรือแคมเปญพิเศษ เพื่อกระตุ้นยอดขาย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนแต่ต้องคำนึงถึงผลกำไรด้วย ราศีเมถุน เป็นราศีที่มีความฉลาดคล่องแคล่ว และมีเสน่ห์ในการสื่อสาร ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในด้านความรักทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสด ด้านความรักของคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น 1. การสื่อสารที่ลึกซึ้ง ด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะช่วยเสริมสร้างทักษะการสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักการพูดคุยอย่างเปิดใจ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น ใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างหรือความเข้าใจผิดที่อาจมีในอดีต 2. การเรียนรู้สิ่งใหม่ร่วมกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ร่วมกับคู่รักอาจเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์ การท่องเที่ยวไปยังสถานที่แปลกใหม่ หรือการลองทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อนการเรียนรู้ร่วมกันจะช่วยสร้างความผูกพันและประสบการณ์ที่น่าจดจำ 3. ความเข้าใจและการให้อภัย อาจมีช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันบ้าง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนพยายามใจเย็น และเปิดใจรับฟังมุมมองของอีกฝ่ายการให้อภัย และการประนีประนอมจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ 4. การสร้างสมดุลระหว่างชีวิตคู่และหน้าที่การงาน ในเดือนนี้คุณอาจรู้สึกว่ามีภาระงานมากขึ้น แต่อย่าลืมให้ความสำคัญกับคู่รักของคุณด้วยพยายามหาสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้เวลาคุณภาพกับคนรักการวางแผนและจัดสรรเวลาอย่างเหมาะสมจะช่วยให้ทั้งงานและความรักดำเนินไปได้อย่างราบรื่น 5. การแสดงความรักและความห่วงใย แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบพูดคุยและสื่อสารแต่อย่าลืมแสดงความรักผ่านการกระทำด้วยเช่นการทำอาหารให้การช่วยเหลืองานบ้านหรือการให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆการแสดงความรักผ่านการกระทำจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 6. การวางแผนอนาคตร่วมกัน ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการซื้อบ้าน หรือการมีบุตรการพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตและการสนับสนุนซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง ด้านความรักของคนโสด สำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ และการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น 1. โอกาสในการพบเจอคนใหม่ ด้วยเสน่ห์และความสามารถในการสื่อสารของคุณจะมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ โดยเฉพาะจากการเข้าสังคม หรือการทำกิจกรรมที่คุณสนใจอย่าลังเลที่จะเข้าร่วมงานสังสรรค์ หรือกิจกรรมกลุ่มต่างๆ 2. การเปิดใจรับความรัก เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ หากคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตลองปล่อยวาง และให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจ และทัศนคติเชิงบวก จะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณ 3. การสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่าเร่งรีบ หรือคาดหวังสูงเกินไปการสร้างรากฐานที่มั่นคง จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต 4. การพัฒนาตนเอง ใช้เวลาในการพัฒนาตนเองและทำในสิ่งที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการทำงานอดิเรกที่สนใจนอกจากจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณแล้ว ยังเป็นโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกันอีกด้วย 5. การใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด ในยุคดิจิทัลนี้การใช้แอปพลิเคชันหาคู่หรือสื่อสังคมออนไลน์ อาจเป็นช่องทางในการพบเจอคนใหม่ๆ แต่ควรใช้อย่างระมัดระวังและรอบคอบ ใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณในการสร้างความประทับใจแรกผ่านการสนทนาออนไลน์ 6. การรับมือกับความรู้สึกไม่มั่นคง อาจมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกไม่มั่นคง หรือกังวลเกี่ยวกับสถานะโสดของตัวเองพยายามมองในแง่บวก และเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และเพื่อนสนิทจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น 7. การเรียนรู้จากประสบการณ์ หากคุณเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีในอดีต ใช้เวลานี้ในการทบทวน และเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา เพื่อนำไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ในอนาคตการเข้าใจตัวเอง และสิ่งที่คุณต้องการจะช่วยให้คุณเลือกคนที่เหมาะสมได้ดียิ่งขึ้น โดยสรุปเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งคนมีคู่และคนโสดสิ่งสำคัญคือการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเข้าใจตัวเอง และการมีทัศนคติที่ดีจะช่วยนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จในด้านความรัก